สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ แม่เพ็ญมาทักทายสบายดี FC ทางช่องคือเก่าค่ะ ของวันที่ 1 กันยายน 2567 วันนี้นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์ค่ะ แม่เพ็ญกะจะมีแนวทางของหกสำนักนะคะ ก็คือของอาจารย์ไสว ตาปากน้ำโพ เขาฝากมา สุดใจพารวย พ่อเกรียงเนาะค่ะ แม่หลิว ส่วนของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดยังบ่ได้เด้อค่ะเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันก็สายแล้ว แม่เพ็ญก็เลยลงคลิปไปก่อนเนาะ ถ้าของเพิ่นมาก็จะลงในกลุ่มให้คือเก่าเด้อจ้าเนาะ เอาไปหกสำนักก่อนค่ะ อาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดยังบ่เห็นอ่านไลน์แม่เพ็ญเลยเนาะค่ะ แม่เพ็ญก็เลยลงหกสำนักไปก่อนนะคะ FC ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยเนาะ สิ่งใดที่เฮ็ดผิดพลาดไป เว้าบ่ม่วน เว้าบ่ถูกต้อง ก็ขอโทษขออภัยกับ FC ทางช่องก็แล้วกันค่ะ ส่วนวันนี้แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยหรือว่าแนวทางฮานอยวันนี้ขอให้ทุกคนโชคหมานเฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกท่านทุกคนจ้าเนาะ เอามาเอาตัวเลขผลงานของหกสำนักเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะ ค่อยไปเบิ่งเอาตัวเลขของมื้อนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ผลฮานอยพิเศษบนออกที่ 951 นะคะ ล่างออก 19 ส่วนฮานอยปกติบนออก 114 ล่างออก 18 จ้า ส่วนฮานอย VIP บนออก 993 ล่างออก 38 เนาะค่ะ FC อ่ะ มาเบิ่งเจ้าแรกเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้ค่ะ เจ้าแรกเขาฝากมา ฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยเนาะ เขาฝากมาให้วิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 5 ตัววิ่งตัวรูดมาหนึ่งตัวก็คือ 5 นั่นเองเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ บ่มี 51 ค่ะ ส่วนฮานอยปกติ 7 กับ 8 มาที่ 8 จับคู่บ่เข้าคือกันเนาะ ส่วนฮานอย VIP 9 กับ 0 ก็มาที่ 9 กะจับคู่บ่เข้าคือกันค่ะ หลุดเนาะ ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสามนอยนะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ หลังจากจับคู่มาเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ นะคะ ส่วนฮานอยรวมของตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้วิ่งรูด 6 กับ 9 นะคะ จับคู่ให้บ่เข้าค่ะ วิ่งรูดเข้าที่ 9 นะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนของอาจารย์ไสวให้วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 3 นี่ค่ะ แตกคักแตกแน่เนาะของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้ มานอยพิเศษเด้งบนล่าง 18 บ่แม่น นอยพิเศษเข้า 9119 ล่างเนาะ บ่ได้เด้งบนล่างค่ะ ส่วนนอยปกติเข้าที่ 14 ตรงๆ และ 18 ตรงๆ มาเด้งบนล่างนะคะ ของอาจารย์ไสว ส่วนฮานอย VIP 93 กับ 38 เข้าตรงๆ ทั้งบนและล่างนะคะ ของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้เด้งบนเด้งล่างสองนอยนะคะ แต่ว่าแตกทั้งหมดสามนอยเลยเนาะ มาทั้งพิเศษ ปกติ VIP เนาะค่ะ เด้งบนล่างไปสองนอยค่ะ ส่วนของแม่ลิ้วให้มา 7 กับ 8 นะคะ ตัววิ่งตัวรูดมาที่ 8 แต่ว่าจับคู่ให้เข้าที่ 51 ชุดเน้นนะคะ 51 ตรงๆ บนของนอยพิเศษค่ะ ส่วนของพ่อเกลี้ยงให้ 2 กับ 1 ตัวเด่นบ่มานะคะ 2 บ่มาค่ะ ตัวเด่นบ่มา มาตัวรองก็คือ 1 นั่นเองเนาะ จับคู่เข้าที่ 18 นอยปกติล่างและ 14 หรือว่า 41 นั่นเองเนาะ นอยปกติบนเข้าบนล่างนะคะ ของพ่อเกลี้ยง แล้วก็ 51 ตรงๆ บนของนอยพิเศษเนาะ ของพ่อเกลี้ยงก็แตกสองนอย เด้งบนล่างคือนอยปกตินะคะ ส่วนของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด เมื่อวานนี้ให้ 8 กับ 9 วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าค่ะ ส่วนเลขวินก็บ่มานำกันนะคะ FC นี่ค่ะ อ่ะ ได้ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้เบิ่งเนาะ ยังของตาปากน้ำโพนี่ค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพฮานอยแยกนะคะ เมื่อวานนี้ให้นอยพิเศษ 8 กับ 1 ตัววิ่งตัวรูดมา 1 เนาะค่ะ จับคู่เข้าทั้งบน บ่แม่น เข้าบนเนาะค่ะ เข้าบน 15 เนาะ เลขออก 51 นะคะ FC ว่าสิเว้าเด้งบนล่าง แต่ว่า 18 อยู่ที่นอยปกติเนาะค่ะ ส่วนนอยปกติบ่มานะคะ FC ส่วนนอย VIP 6 กับ 9 มาที่ 9 ค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ของตาปากน้ำโพ ฮานอยรวมก็เด้งแค่นอยเดียวเนาะค่ะ ก็คือนอยพิเศษนั่นเอง อ่ะ ได้แล้วผลงานแนวทางของวันที่ 31 เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา FC มาตามเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 1 กันยายน 2567 กันเลยนะคะ ฮานอยแยกก่อนนะคะ ฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยเนาะค่ะ เขาฝากมาให้มางวดนี้ นอยพิเศษ 4 กับ 5 จับคู่ 92 43 52 53 ส่วนฮานอยปกติให้ 12 จับคู่ 1 กับ 2 นะคะ จับคู่ 18 19 28 29 ส่วนฮานอย VIP รูด 7 กับ 8 จับคู่ที่ 76 77 86 และ 87 ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ ของเขาฝากมาวิ่งรูดเข้าทั้ง 3 นอย แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ ได้แล้วเนาะ มาต่อของตากันเลยค่ะ ตาปากน้ำโพฮานอยแยกค่ะ วันนี้นอยพิเศษ 9 กับ 2 จับคู่ที่ 94 97 24 27 ส่วนนอยปกติให้ 4 กับ 3 จับคู่ที่ 43 46 73 76 ส่วนฮานอย VIP ให้ 6 กับ 9 จับคู่ที่ 62 65 92 แล้วก็ 95 นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ของตาทำผลงานออกมาได้ 1 นอยนะคะ วิ่งรูดเข้า 2 นอยเนาะ จับคู่เข้านอยพิเศษ 1 นอยค่ะ ได้แล้ว FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอานำกันค่ะ แคปหน้าจอ เอาฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยนะคะ ของตาปากน้ำโพและเขาฝากมาวันที่ 1 กันยายน 2567 จ้า ได้แล้วก็ไปต่อกันค่ะ มาต่อที่ฮานอยรวม ตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งรูด 9 กับ 2 จับคู่ที่ 92 94 95 97 23 24 25 26 27 เนาะ ฮานอยรวมตาจ้า ส่วนเมื่อวานนี้นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ ให้วิ่งรูด 6 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดเข้า 9 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนวันนี้วิ่งรูด 9 กับ 2 จับคู่ 92 94 95 97 23 24 25 และ 27 นะคะ ได้แล้วก็ไปต่อที่ของพ่อเกรียง วันนี้พ่อเกรียงให้วิ่งรูดที่ 4 กับ 3 ชุดเน้น 32 38 39 36 47 48 ชุดรอง 45 และ 46 นะคะ ของพ่อเกรียงค่ะ ฮานอยรวม วิ่งรูดที่ 4 กับ 3 เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ให้ 2 กับ 1 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรองก็คือ 1 จับคู่เข้า 2 นอยนะคะ นอยปกติเด้งบนล่างนะคะ นอยพิเศษและนอยปกติเนาะ ส่วนวันนี้ 4 กับ 3 ชุดเน้น 32 38 39 36 47 48 ชุดรอง 45 และ 46 นะคะ FC ทางช่องได้แล้วก็แคปหน้าจอเอาค่ะ ฮานอยรวมตาปากน้ำโพกับพ่อเกรียงนะคะ ได้แล้วไปต่อกันเนาะ มาต่อที่ของสุดใจพารวย วันนี้สุดใจพารวยให้วิ่งรูดที่ 3 ตัวเดียวนะคะ 3 เม็ดเดียว จับคู่ที่ 31 30 39 71 72 75 เน้นที่ บ่ได้เน้นเนาะค่ะ ของสุดใจพารวยเว้าผิดค่ะ เมื่อวานนี้สุดใจพารวยบ่ได้ให้ตัวเลขมาเนาะ มื้อนี้ก็ให้มาค่ะ 3 เม็ดเดียว วิ่งรูด 31 30 39 71 72 และ 75 นะคะ ได้แล้วมาต่อที่ของแม่ลิ้วเนาะ แม่ลิ้วให้วิ่งรูดที่ 9 กับ 1 ค่ะ วันนี้ ชุดเน้น 90 40 91 64 และ 61 ชุดรอง 21 34 และ 65 นะคะ นี่ค่ะ แนวทางเนาะ ฮานอยรวมของแม่ลิ้ว วิ่งรูด 9 กับ 1 ชุดเน้น 90 9 90 91 40 แล้วก็ 64 แล้วก็ 61 ชุดรอง 21 34 และ 65 ส่วนเมื่อวานนี้ของแม่ทำผลงานออกมาได้หนึ่งนอยเนาะ ตัววิ่งตัวรูดเข้าหนึ่งตัว แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ แนวทางของแม่ลิ้วค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ ของสุดใจพารวยกับแม่ลิ้วค่ะ มาต่อที่ของอาจารย์ไสวกันเลยค่ะ วันนี้อาจารย์ไสวให้วิ่งรูดที่ 2 กับ 3 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเนาะ บ่ได้เน้นค่ะ จับคู่ให้มามี 20 23 24 25 26 60 63 61 68 และก็ 69 แล้วก็ชุดหกตัวที่เลขที่เพิ่นมักเนาะ ผู้ใดมักก็ตาม บ่มักก็ผ่านได้ ตัวเลขที่เพิ่นชอบส่วนตัวเนาะค่ะ ก็คือ 31 30 34 40 41 แล้วก็ 42 นะคะ FC ให้เอาแนวทางเอาตัวเลขมาลงให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ผู้ใดมักก็ตาม บ่มักก็ผ่านได้เด้อเนาะ เลือกเอาคัดสรรเอาค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ก็ทำผลงานออกมาได้ทั้งสามนอยเลยเนาะ ของอาจารย์ไสว เด้งบนล่างนอยปกติและ VIP เลย นี่ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งรูด 2 กับ 6 แคปหน้าจอเอาเลยเด้อค่ะ วิ่งรูด 2 กับ 6 จับคู่ให้ 20 23 24 25 26 60 63 61 68 แล้วก็ 69 เลขชอบส่วนตัวของอาจารย์ไสวก็คือ 31 30 34 40 41 แล้วก็ 42 เนาะ เอา คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ละค่ะ FC ขอให้ทุกคนโชคหมาน เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กับแนวทางฮานอยวันนี้ของทุกสำนักก็แล้วกันเด้อค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ